โอกาสต่อไปนั่ง สมาธิ ทำจิตของเราให้นิ่ง เพื่อจะพัฒนาจิต ของเราให้มีความรู้ ตื่น มีความเบิกบานใน ธรรมะ ธรรมชาตินะของจิต ของเรามีความ สงบ มีความนิ่งอยู่แล้ว แต่เมื่อมีความ รู้อารมณ์มาแล้ว จิตใจถึงกวัดแกว่งไป นะตามอารมณ์ จึงมี ความเกิด ขึ้นในใจเป็น ภพชาติ เป็นสุข เป็นทุกข์ อยู่เสมอ การปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้ ให้มีความรู้เท่าทัน ในอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาสู่ใจ เราก็จะรู้ เห็นตามความเป็นจริง ของสังขาร การเรียนรู้อย่างนี้เป็นการเรียนรู้เพื่อความ สงบของใจ ถึงเราจะเรียนรู้มาหลายๆศาสตร์ แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดพุทธศาสตร์ จิตใจของเราก็ยังวุ่นวาย ไม่สงบ นั้นพระพุทธเจ้าของเราก็เรียนมาครบทุกศาสตร์ แต่ก็ยังเห็นว่า ยังไม่จะเป็นศาสตร์ ที่จะรู้แจ้ง เห็นจริง พระองค์จึงมาแสวงหา จนค้นพบ จนเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งการเกิดขึ้น ของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นได้ยาก จะนับเวลาเป็นกี่ล้านล้านปีก็นับไม่ได้ ยาวนานมาก แม้พระองค์จะได้รับพุทธพยากรณ์ ก่อนที่จะได้รับพุทธยากรก็สร้างบารมีมานานนักหนา มานานมาก ได้รับพุทธยากรแล้ว ก็ยังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร มาพบพระพุทธเจ้าอีกถึง20กว่าพระองค์ คิดดูสิว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น มาตรัสรู้ ก็ยาวนานมาก นี่พระพุทธเจ้าของเรา สร้างบารมีถึงยาว นักหนาทีเดียว กว่าพระองค์จะได้รู้แจ้งเห็นจริง และมาชาตินี้ นะพวกเรามีโอกาสดี ที่ได้มาปฏิบัติ มาภาวนา เพื่อที่จะ ฝึกใจของเรานั้นให้เป็นพุทธะ การฝึกใจ ให้เป็นพุทธะนั้น จิตทุกดวง เราสามารถทำได้ เพียงแต่ว่า เราต้องรู้ ต้องปฏิบัติ ให้ถูกแนวทาง ที่พระองค์สอนไว้ โดยอาศัย ครูบาอาจารย์ซึ่งท่าน ได้ปฏิบัติแล้ว บรรลุธรรม ตามพระพุทธองค์ อย่างหลวงปู่ชาของเรานั้น ปฏิบัติตามพระองค์แล้วได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านก็สอนแนวทางปฏิบัติ ให้พวกเรานั้นเดินตาม เพราะท่านได้เดินตามพระพุทธองค์จนสำเร็จแล้ว คำสอน คำพูดของท่านที่สั่งสอนเราในธรรมะ จึงเป็นหนทางที่ ตรง ชัดแจ้ง สั้น ถ้าเราปฏิบัติตามก็จะได้รู้ด้วยความรวดเร็วไม่เนิ่นช้า เพียงแต่ว่า พวกเรา จะมีความเพียรมากน้อยขนาดไหน ถ้าเรามีความเพียรมาก ความตั้งใจสูง กับสิ่งที่เราปรารถนา ไม่ใช่ปรารถนาแล้ว จิตใจของเรามันล่องลอย เราก็ไปไม่ถึง แม้แต่ว่าการเดินทางในทางโลก เราจะปรารถนาเดินทางไกล แต่เราก็ค่อยๆไป เพลิดเพลินไป จุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปถึงนั้นมันก็เนิ่นช้า คิดดูซิว่า สมัยก่อนๆมีผู้ที่ท่านได้เสียสละ เดิน ข้าม จากประเทศจีนข้ามเทือกเขาหิมาลัย จนมาถึงประเทศอินเดียนี่ไม่ใช่ง่าย นะท่าน พระโพธิสัตว์สัมจังอย่างนี้เป็นต้น เพื่ออะไรเพื่อมาเรียนรู้ ในธรรมะแล้วเอาไปเผยแผ่ที่ประเทศจีน ไม่ใช่ง่าย แล้วในสมัยนี้หลวงปู่ชาของเราก็พูดว่า กว่าท่าน จะได้ธรรมะมาสอนพวกเรา ไม่ใช่ง่าย ต้องผ่านอุปสรรค ผ่านปากเสือ ผ่านสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุด เนี่ยท่านก็พูดว่าผ่านหลุมผีผ่านป่าช้า เพื่อจะฝึกจิต ให้นิ่งแล้วก็ให้รู้ ท่านบอกว่ามันอยู่ฟากตาย ธรรมะอยู่ฟากตาย เราต้องข้ามความตาย ปฏิบัติจนมาเสียสละทุกอย่าง แล้วถึงจะได้ เห็นในภพในบรรลุซึ่งธรรมะ เพราะฉะนั้นการทำความเพียร ทำบ้างหยุดบ้างไม่ต่อเนื่อง ไม่เอาจริงไม่เอาจัง โอกาส ที่จะเห็นธรรมะมันก็นิบหลีมาก เพราะนั้นพวกเรานี่ เป็นพระเข้ามามีความตั้งใจสูง เราต้องสำรวจ ดูใจของเราว่าเราตั้งใจมาแล้ว เรามุ่งมั่นที่จะสู่แดนนิพพานนั้นจริงไหม ที่เราว่าเรารับผ้ากาสาวพัสนี้เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง จริงหรือเปล่า เรากล่าวสัจจะ ลอยๆไหม ถ้าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอุปสมบท เรามีความตั้งใจสูง เมื่อเราพิจารณาว่าคุณธรรม อันวิเศษ ยังไม่มีอยู่ในเรา เรายังเป็นผู้เก้อเขินอยู่ ถ้ามีผู้ถามว่าเราได้คุณวิเศษในศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง เราต้องรีบค้นขวาย ข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ก็สอนไปแล้ว โอกาสเวลา ของเราก็มี ปัจจัยสี่ทั้งหลายญาติโยมก็ถวายมาพร้อมแล้ว เหลือแต่ว่าพวกเรา ต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ เมื่อเราจะขุดบ่อน้ำ อาหารทั้งหลายให้กำลังเราก็พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อม เราจะต้องลงแรงในการขุด เราทำไม่หยุด เราก็จะต้องพบ กับน้ำอยู่ใต้ดิน ยิ่งการปฏิบัติ ที่จะมีความเข้มข้น ที่เราจะรู้เร็วขึ้น ก็คือการทำธุดงควัตร อย่างการใช้ในบาตรการบิณฑบาตเป็นวัด การใช้ผ้าบังสุกุล ก็ถ้าเรื่องความเพียรก็เรื่องกับเกี่ยวกับ การถือไม่นอนเป็นวัด ที่เราภาษาพระก็เรียกว่าถือเนสชิก พูดง่ายๆก็ถือการปฏิบัติไม่นอนตลอดคืน มีกำลังก็ไม่นอนอีกตลอดวัน ทำไปจนว่าจิตของเรามีกำลัง การนั่งพิงแล้วหลับไป ก็ดีกว่าเรานอนแล้วขาดสติ เพราะจิตของเรายังปรารภซึ่งความเพียร ไม่เห็นแก่นอน ก็เท่ากับหลักที่พระพุทธเจ้าสอนว่า นอนน้อย ในการปฏิบัติเราก็พูดน้อย แล้วเราก็ฉันน้อย เรียกว่า นักปฏิบัติ หลวงพ่อชาบอกเป็นนักปฏิบัติ การอยู่โคนไม้ ในหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ หลวงพ่อชาท่านก็สรรเสริญสนับสนุน ให้พระในปฏิบัติ ซึ่งผมเองก็ดี อาจารย์มาสมชายนี่ก็ดี ไปธุดงค์กันมาแล้วทั้งนั้น ทั้งในป่าช้าสิ่งที่น่ากลัวก็ต่อสู้ จนจิตเข้าใจใน ความรู้สึกที่กลัว กลัวจนที่มันจะสุดๆเลย จนเกิดความรู้ขึ้น มันไม่กลัวไปมากกว่านั้นแล้ว เมื่อจิตสงบก็เกิดความรู้ขึ้นมา ว่าคนเราเกิดมาก็ตาย ไม่มีตัวตนที่แท้จริง จิตก็สว่าง จิตมันตื่น เพราะเราพุทโธไม่หยุด เมื่อสติมันต่อเนื่อง จิตสงบ มันก็รู้ความจริง อาศัยสภาพแวดล้อม ที่ทำให้จิตของเรามันกลัวนั่นแหละมาเป็นการฝึกฝนอบรม เราจากการเดินธุดงค์ ไว้ในที่ต่างๆเช่นมีช้างมีเสือ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ได้พา หมู่เพื่อน นักครูบาอาจารย์ฝึกหัดปฏิบัติ เห็นพระอาจารย์ทองอย่างนี้ ไปป่าช้าทุกปี ภาวนาจนกล้าแกร่ง อยู่วัดมาบจันทร์นี่ก็ถือเนสชิกไม่นอนตลอดพรรษา ในอีกหลายๆองค์ท่านก็ทำ ที่ผ่านมาทุกๆรุ่น ก็เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติ ตั้งแต่วัดมาบจันทร์เราสร้างมานี่32 ปีแล้ว กับพระที่ท่านมาอยู่ตั้งแต่ปี 2528 พรรษาแรกของที่นี้ ของวัดสุภัทรบรรพตมาบจันทร์ ก็ตั้งใจจริงๆก็ผ่านไปหลายรุ่น แต่มาปีนี้ พวกเรานี่ก็เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกัน พร้อมเพรียงกันถือข้อวัดปฏิบัติ โอกาสเวลาต่างๆก็เหมาะสมแล้ว มีการภาคเพียรพยายาม ไม่นอน ที่ผ่านมาตลอดถึง2 สัปดาห์ มีจำนวนมากขึ้น 20 องค์ 25 องค์ ถึง 30 องค์ 30 องค์ ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างการปรารภความเพียรและมุ่งมั่นอย่างนี้แหละ เรียกว่าเราเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นประโยชน์ในการปฏิบัติ ภาวนา เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้า พระองค์นั้น เคยตรัสว่า แม้จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชามากๆพระองค์นั้นไม่ยินดี พระองค์นั้นปรารถนาให้พวกเรานั้นมีการปฏิบัติบูชา องค์ก็มีความ ดีใจ ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชาท่านก็พาทำพาสอนท่านก็ดีใจ และในปีนี้ก็มาเป็นไหว้กัน ใครวันเกิดของผม ก็มีความดีใจมากทีเดียวมีปิติมีความอิ่มใจ หน้าที่พวกเรานั้นมาแสดงมุทิตาจิต แต่ที่สำคัญยิ่งก็คือเราตั้งใจปฏิบัติ ในคุณงามความดีที่พวกเราได้ปฏิบัติภาวนาก็ขอน้อมถวาย องค์บรมโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิสัตว์เจ้า พระอวโลกิเตศวรบรมโพธิสัตว์เจ้า ให้พวกเรานั้น มีความเพียรที่ตั้งใจมุ่งมั่นมีสมาธิมีสติ มีปัญญาที่จะพลิกจิตของเราจากหลงเป็นรู้ เท่าทันในอารมณ์ ที่เข้ามา การปฏิบัติฝึกจิตของเราอย่างนี้ ถ้าเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ นับว่าใกล้พระนิพพานไปทุกวัน เราจะมีกำลังใจ จิตช่วงแรกอาจจะยังไม่สงบ แต่ถ้าเราทำไปไม่หยุดวันหนึ่งต้องพบกับความสว่างในใจ แม้ธุดงควัตรเครื่องขูดเกลา เป็นข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า ที่ทั้งองค์นั้นได้ฝึกฝนอบรมมา ความภาคเพียรพยายามของเราอย่างนี้ เป็นความภาคเพียร ที่แน่วแน่ สมกับความตั้งใจ ที่เราเข้ามาอุปสมบท มุ่งมั่นเพื่อพระนิพพาน เริ่มต้นจากศรัทธาที่มี ถ้าขาดวิริยะมันก็ไปไม่ได้ วิริยะที่ปฏิบัติอยู่ ก็จะพัฒนาไปสู่ความมีสติ ความตั้งมั่นของใจคือสมาธิ ความรอบรู้ก็คือปัญญา ให้เกิดขึ้นมา พลังทั้ง5ประการ สำคัญ เมื่อเรามุ่งมั่นฝึกไปปัญญาเกิดขึ้นมาก็จะรู้ละ นะสติเราอยู่กับจิตเห็นอารมณ์เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มามองดูกายก็ดีมองดูความคิดมันก็ไม่ใช่เรา มีความรู้ขึ้นมา จิตสว่างไสวนี่ภาวนามยปัญญาหรือปัญญา ก็ขึ้นจากการภาวนา การฝึกจิต มันเป็นเรื่องละเอียดละอ่อนนี่ ถ้าเราทำถูกทางก็ทำไม่หยุด เดินยืนนั่งนอนมีสติ การกำหนดรู้ไปทั่วกาย กำหนดรู้เพื่อให้จิตของเรามันหยุด มีสติหยุดนิ่งนั่นก็รู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งจิตของพวกเราสามารถทำได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง พวกเราปฏิบัติแบบนี้ก็เหมือนครูบาอาจารย์ปฏิบัติรุ่นแรกๆกับหลวงปู่ชา ซึ่งพาฝึกพาฝนเอาจริงเอาจังจนตั้งหลักตั้งฐานได้มั่นคง ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปนิพพานไปแล้วแต่ลูกศิษย์หลานศิษย์ของท่าน ในยุคนี้ ก็ยังมารวมกันเป็นพลังที่จะปฏิบัติ หรือข้อวัดอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติธุดงค์ ปรารภความเพียร ก็ยังต่อเนื่อง ปกติแล้ว7 วันทุกวันพระก็เนสจิก ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้ว ที่จะมีผู้ทรงข้อวัดในข้อนี้ แต่พวกเรานั้นปกติก็ทำกันมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ปีนี้ก็พิเศษอีกคือเราทำกันทุกวัน ซึ่งครูบาอาจารย์ ที่ท่านทำตลอดชีวิตก็มี เช่นวัดหลวงปู่เปื้องทางภาคใต้ จังหวัดพัทลุง เธอเนี่ยจะเช็คตลอดชีวิต บางคนก็7 ปี 9 ปีก็มี อันนี้เราก็ปฏิบัติดู ทำได้เราก็ทำไปนานๆถ้ากำลังของเราไม่ไหวก็กลางคืนทุกวันกลางวันเราก็พักไม่มาก เห็นได้ว่าความมุ่งมั่นมันต่างกันจากเมื่อก่อน พยายามทำอย่างนี้แหละจนจิตของเราสงบ จิตของเรามีปัญญา สงบนิ่งมาแล้วดูความนึกรู้สึกนึกคิดที่ดีไม่ดี ไม่ดีก็ทิ้งไปที่ดีรู้แล้วก็วางไป จิตไม่ยินดีไม่ยินร้าย ตรงจิตที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนั่นมันจะมีความว่างอยู่ เมื่อเราสะสมความว่างอย่างนี้ ในความมีสติรู้อยู่ปัจจุบัน ในที่สุดเราก็จะรู้แจ้งได้ จะเข้าใจ ไม่ว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ถ้ามุ่งมั่นปฏิบัติไม่หยุด ทำอยู่เสมอ แม้เวลาทำการงาน แล้วก็ฝึกมีสติกลับเข้ามาที่ลมหายใจเนื้อดูที่ใจ แล้วก็วางอารมณ์ของใจไว้ อยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง ตามแนวทางที่หลวงปู่ชาท่านสอน เราก็จะมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตื่นจากความหลงเกิดความรู้ นั้นศรัทธาที่พวกเรามีแล้ว ก็ขอให้พยายามปรารภความเพียรตั้งใจทำ ระยะเวลาทำ3 เดือน อย่างนี้เป็นต้นก็นับว่าได้ ประโยชน์อย่างมหาศาลทีเดียว แล้วเรามีโอกาสมีเวลา3 วัน 7 วันแล้วก็เข้ากรรมฐาน ปฏิบัติ อย่างนี้เป็นต้น ก็พยายามฝึกฝนอบรมโอกาสดี ที่พวกเราได้เกิดมา พบกับพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ร่างกายเรายังแข็งแรง จนถึงวันนี้ ครูบาอาจารย์ปฏิบัติก็ได้ผลมาแล้ว เราก็ได้พบคำสอนของหลวงปู่ชาท่านปฏิบัติสำเร็จแล้ว เพียงแต่ว่าเรานั้น จะลงมือปฏิบัติขนาดไหน เราต้องทำให้สมความปรารถนาตั้งใจของเรา นั่นความการปรารภความเพียรของพระก็น่าสรรเสริญน่าอนุโมทนา อันนี้ทุกองค์ก็ตั้งใจปฏิบัติ นั่นก็ขอให้เจริญในธรรม ทุกท่านทุกท่าน